สวัสดีค่ะพี่น้อง กะสิพาพี่น้องมาเฮ็ดยำสารพัดเนาะสารพัดของเหลือนะคะกะยำวุ้นเส้นนะคะ แต่สิฮ้องว่ายำสารพัดของเหลือจากนั่นแหละจากสุกี้น่ะนะคะ ว่า มันเหลือนะก็เลยว่าเอามาเฮ็ดกินนะคะ ของเหลือเยอะเนาะ ยำสารพัดของเหลือนะคะ ก็เป็นมีวุ้นเส้นนะคะยำวุ้นเส้นนั่นแหละ ก็เครื่องปรุงเนาะ เครื่องปรุงนะคะพริกซอยนะคะ พริกนะคะก็บ่ได้ตำนะคะเพราะว่ามันยังเช้าอยู่เนาะ ตำกับลูกเต้ายังบ่ได้ตื่นนะคะ <laughs> แต่ว่ามันสิเสียงดังนะก็ซอยเอานะคะซอยพริกซอยเนาะ พริกซอยแล้วก็ น้ำมะนาวน้ำมะนาว2ลูกนะคะเพื่อนๆมะนาวเขียวเนาะมะนาวเขียว2ลูก รสดีจักหน่อยนะคะ แล้วก็มีน้ำกระเทียมดองนะคะน้ำกระเทียมดองเนาะ ขวดนี้ก็ใช้ได้หึงนะคะ น้ำปลา แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะอย่างนี้บ่ได้ใส่น้ำตาลก็ใส่น้ำเชื่อมนะคะ เอาน้ำเชื่อมใส่เอาเนาะ แล้วการมีหยังแน่เนาะเครื่องปรุงทางอันนี้ก็ดี ในถาดนี้ก็มีมะเขือเทศนะคะพี่น้องมะเขือเทศ หอมแดงหอมหัวใหญ่หอมสีเหลืองเนาะ ลูกชิ้นหมูเต้าหู้นะคะคือทุกอย่างก็คือเอาไปลวกแล้วนะคะพี่น้องเต้าหู้แล้วก็อัน หมูยอลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้งเนาะแล้วก็อันนี้ข่อยบ่ฮู้ว่าแม่นหยังนะคะ ว่าเขาฮ้องหยังอันนี้ข่อยบ่ฮู้นะคะว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ อันนี้คือการข่อยก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าฮ้องว่าแม่นหยังนะคะ แล้วก็ปลาหมึกนะคะมีอย่างละนิดละหน่อยนะคะพี่น้องใส่อย่างละนิดละหน่อยเนาะปลาหมึกแล้วก็ แครอทต้มนะคะแครอทที่ว่าอันมะเหลือแต่ข่อยเอาไปต้มนะคะไปลวกนะแล้วก็กะหล่ำลวกนะคะแล้วก็วุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นก็เหลือหลายนะคะวุ้นเส้นแล้วก็ผักขึ้นช่ายนะคะพี่น้อง เบิ่งวุ้นเส้นก็บ่อืดนะคะเส้นมัน เส้นก็ยังดียังดียังงามนะคะ แต่แครอทนี่ค่ะเอาไปต้มเพราะว่ามันสิหวานเนาะ มันสิหวานกะหล่ำกับซีเมืองก็หวานๆนะคะพี่น้องกะหล่ำเนาะมาค่ะมาเฮ็ดน้ำยำนะคะบัดนี้เราก็จะมาเฮ็ดน้ำยำเนาะว่าน้ำยำเขาใส่หยังแน่นะนี่ก็เครื่องส่วนประกอบที่บอกอย่างละนิดละหน่อยแต่ก็เยอะนะคะพี่น้อง ทำออกมาแล้วหลายนะคะ จะมาเฮ็ดน้ำยำเนาะบัดนี้ก็เนาะน้ำยำใส่อะไรบ้างนะคะ อันดับแรกก็สิ ใส่รสดีลงไปด้วยนะคะ ไม่ยังค่ะใส่แต่รสดีนะคะ1ช้อนอันนี้แหละ ช้อนน้อยนะช้อนชานะ น้ำกระเทียมดองนะคะกะเอาเลยเด้อพี่น้องจะได้ใส่หน่อยใส่หลายกับพี่น้องกะเอาเลยเด้อค่ะเด้อ อย่างนี้จะใส่ประมาณนี้นะคะ น้ำกระเทียมดองสิเฮ็ดเองก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะน้ำกระเทียมดองนี่ก็ดี บางคนก็จะเฮ็ดกระเทียมดองเองเป็นนะก็เฮ็ดบ่เป็นนะคะ นี่น้ำมะนาวมะนาวคือ2ลูกนะคะมะนาว2ลูกเนาะ ใส่หมดเลยค่ะทีนี้ชอบเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวจนกินบ่ได้ <laughs> ชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดนะ น้ำเชื่อมเฮาก็กะเอาเด้อผู้ใดมักหวานก็ใส่หลาย ผู้ใดบ่มักหวานก็ใส่น้อยนะคะ เฮาใส่จักหน่อยซะก่อนเฮาใส่หลายนะคะมันถ้าเนี่ยใส่หยังทุกอย่างเนาะใส่หลายๆแล้วมันสิเอาคืนยากนะมันแก้ยากนะคะพี่น้อง เฮาใส่แล้วเฮาก็ซิมไปเฮาเติมเอาว่ารสชาติแบบใดที่เฮาต้องการเนาะก็เติมเอานะคะ แต่น้ำปลาที่ใส่ประมาณ2นะคะเพราะว่าของมันหลายเนาะพี่น้อง ใส่อย่างละนิดละหน่อยแต่ว่าหลายนะคะใส่1ทัพพีเด้อน้ำปลา1ทัพพีนะคะ รสชาติแบบใดที่เราต้องการเราก็เติมเอานะคะพี่น้องมักเปรี้ยวมักหวานมักเค็มเนาะก็แล้วแต่ผู้มักนะคะ อันนี้มันบ่แม่นสูตรจะตายตัวเนาะเอาตามความเราชอบแล้วกันนะคะ ว่าสิเป็นจังไดนะคะเดี๋ยวเย็นนี้ชิมเบิ่งจักหน่อยก่อน ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวพี่น้องเอ้ย <laughs> เผ็ดเผ็ดเผ็ดสะใจสะใจนะคะ ต้องเอาวุ้นเส้นลงไปเลยนะคะเอาทุกสิ่งทุกอย่างลงไปเลยนะคะ วุ้นเส้นเนาะ วุ้นเส้นแล้วก็แครอทนะคะ เอาแครอทปลาหมึกกะหล่ำ กะหล่ำนี่ก็ลวกนะคะกะหล่ำแครอทลวกเบิดนะคะ แล้วก็อันนี้ข้อยก็บ่ฮู้ว่าแม่นหยังนะคะ โอ้ยได้หลายนะคะพี่น้อง ขนาดอย่างละนิดละหน่อยเลยนี่ค่ะ เป็นของเหลือนะคะยำของที่มันเหลือๆเนาะเอามายำต่อนะคะ จากสุกี้ก็มาเป็นผัดหมี่ไข่เนาะเอาผัดหมี่ไข่ผัดซีอิ๊วนะ มื้อนี้ก็เป็นเมนูอันยำวุ้นเส้นนะคะ โอ้ยจากสุกี้แปลงร่างนะคะแปลงร่างได้หลายเมนูเนาะสุกี้นี่ พี่น้อง เห็นบ่คะ ก็สิออกมาในลักษณะนี้นะคะพี่น้อง ลูกชิ้นอันนี้สวย <laughs> ก็จะเห็นงามนะคะเนาะลูกชิ้นอันนี้เห็นปะคะ สวยนะคะ สวยน่ากินเนาะ มันเราเอาน้ำยำใส่ลงไปนะคะเทน้ำยำ เทลงไปเลยค่ะ ขนาดเนี่ยทำนิดเดียวแล้วเนี่ยยังเยอะเลยนะคะ โอ้ยเนาะ ไปอยู่กับพี่กับน้องอยู่กับพี่ป้าน้าอาอยู่กับพ่อแม่เนาะ เฮ็ดกับข้าวให้เพื่อนกินว่าอยากทำอาหารนะ ไม่เฮ็ดแล้วก็กินอยู่ผู้เดียวนะคะ บ่มีไผกินนำพี่น้อง อยู่ทางพี่เนาะอัน เพื่อนๆกับแต่ละคนเขาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไผมันนะคะ แล้วก็อยู่บ้านไผบ้านมันเนาะถ้าสิมาหากันนี่ก็ต้องโทรนัดโทรโน่นโทรนี่นะคะ มันก็ สิค่อนข้างที่ว่าเดียวดายอยู่นะคะ คนที่อยู่เมืองนอกจะเดียวดายนะคะ พี่น้อง เพราะแต่ละคนเขาสิอยู่ไผอยู่มันนะเขาสิ บ่แล่นหาเดียวนะแบบนี้นะ มีหน้าที่เนาะแต่ละคนจะมีหน้าที่ต้องทำนู่นนี่นั่นนะคะ เดี๋ยวนี้สิซิมเบิ่งก็เด้อว่า ซ้ำนี่แหละค่ะมันเฮ็ดบ่ยากนะคะ พี่น้อง ทำง่ายๆเนาะมันบ่ยากเลยนะคะ แซ่บค่ะ รสชาตินี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย เปรี้ยวขนาดเลย เปรี้ยวแบบโอ้ยจักสิว่าจั่งใด เปรี้ยวแบบเปรี้ยวอร่อยนะบ่แม่นเปรี้ยวบ่อร่อยนะคะเปรี้ยวอร่อยนะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากิน ยำสารพัด โอ้ยอันนี้คือห้องมากินยำของเหลือนะคือว่าจังสั้นนะ มันก็บ่แม่นของเหลือปานใดดอกเนาะมันเข้ากับใส่ซ้อนซ่อมกลางอยู่เนาะพี่น้องเวลาเขาตักโน่นนี่นั่นนะ มาค่ะมาค่ะมากินนำกันนะคะจากเมนูเก่าก็กลายเป็นเมนูใหม่ขึ้นมานะคะเป็นเมนูใหม่เนาะ เป็นเมนูใหม่ที่น่ากินนะคะพี่น้อง สีสันก็สวยงาม นะคะเบิ่งบ่คะ เอา ข้าวแล่นหนีแม่โอ้ยเนาะลวกแล้วก็ยัง วิ่งหนีออกจากจานอยู่นี่โอ้ ลูกชิ้นทั้งหลายอยู่ในความสงบนะ <laughs> ลวกแล้วนะลวกแล้วยังวิ่งหนีออกจากจานนะคะพี่น้อง <laughs> พูดให้มันหัวเราะเนาะพี่น้องเนาะ คำวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะพี่น้องนะคะเราต้องยิ้มแย้มเนาะยิ้มเข้าไว้นะคะ ยิ้มหรือว่าหัวเราะหนึ่งวะหนึ่งครั้งเนาะอายุยืนไป7 มื้อนะคะพี่น้อง อายุยืนไป7 วันนะคะหัวเราะต่ออายุเนาะอายุเขาก็สิยาวออกไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็ยิ้มเข้าไว้เด้อพี่น้องหัวเราะนะคะ หาเรื่องหัวเราะนะ อันนี้ก็มะเขือเทศเนาะอันนี้ก็ดี มุมนี้คือบ่มี ใส่ตามมุมนะคะให้เป็นมุมเป็นอย่างเนาะจัดให้มันสวยงามนะคะสิได้พาพี่น้องไปกินนะคะวันนี้ก็ดี เติมไข่เข้าไปนะคะ เห็นบ่คะพี่น้อง จักนาทีแล้วเนาะ มาค่ะพี่น้อง ยำของเหลือนะของเหลือสารพัดเนาะที่เราเฮ็ดเขาเรียกว่ายำหยังยำลาย ยำวุ้นเส้นนะคะพี่น้องยำวุ้นเส้นเนาะ ยำรวมมิตรต้องเรียกว่ายำรวมมิตรเนาะพี่น้องมากินนำกันนะคะ ยื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากกินตอนใดก็ยื้อเอายื้อเอานะคะ มาค่ะมาค่ะก็ขอฝากคลิปโอ้ยน้ำย้อยเลย <laughs> ยายนิดบ่เห็นนะคะพี่น้อง ขอฝากคลิปต่อๆไปนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอามา อร่อยบ่เป็นตาแซ่บนะคะพี่น้องมาทานด้วยกันนะคะเดี๋ยวนี้กับขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาดูมาชมเนาะ มาค่ะมาค่ะอ่ะ เอาทางนี้นำ <laughs> ยำวุ้นเส้นเนาะ ยำรวมนะคะยำ จักคนสีห้องในภาษาไทยก็ดี ยำรวมมิตรค่ะยำรวมมิตรค่ะพี่น้องมากินด้วยกันเด้อค่ะเด้อมา เอาตอนไหนเนาะให้พี่น้องกินเนี่ย เอาตอนนี้ละกันอ่ะพี่น้อง มากินนำกันอร่อยอร่อยนะคะ แซ่บขนาดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ